มันจะมีอาการปวดร้าวลงไหล่ กีฬาแบดที่ผมชอบก็ต้องหยุด ทำงานก็ลำบาก
โรคเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ย
ที่เด่นมากคือมักจะปวดกลางคืน
สวัสดีครับ ผมยิ่งยอดยิ่งยืนยง อายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นประธานบริษัท International Right Engineering อาชีพวิศวกร งานหลักของผมส่วนใหญ่จะเป็นการออกแบบคิดค้นแล้วก็วางระบบ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของงานภาคสนามที่จะต้องไปควบคุมดูแล แล้วก็จะต้องขึ้นที่สูง ส่วนงานอดิเรกในยามว่าง ผมชอบเล่นกีฬาแบดมินตันอย่างมาก เล่นมา สี่สิบ ปีแล้ว เล่นจนมีสนามของตัวเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทำเรื่องสวนครัว ปลูกต้นไม้หลังบ้านที่เราทำกันอยู่ อาการปวดไหล่ที่เกิดขึ้นนะฮะ จำได้ว่าตอนช่วงนอนคืนเนี่ย มันจะมีอาการปวดร้าวลงไหล่ สี่ห้า ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย มีอาการปวดมากขึ้น กีฬาแบดที่ผมชอบก็ต้องหยุด ทำงานก็ลำบากปีนขึ้นที่สูง ตอนนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีวิธีไหนที่จะทำให้มันหายถาวรนะครับ มีทางหายขาดไหมครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมหมอกรกช ธรรมผ่องศรีครับ วันนี้โอกาสพิเศษครับ ผมอยู่กับท่านอาจารย์บัญชาครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์บัญชาชื่นชูจิตนะครับ อาจารย์เป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดกระดูกข้อไหล่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็พวกเราทั้งสองคนก็เป็นศัลยแพทย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลกระดูกและข้อข้อดีมีสุขนะครับ
อาการปวดไหล่ของผมเนี่ยมันเจ็บทรมานมากครับ ผมไม่ทราบว่ามันคือโรคอะไรฮะ คุณหมอพอจะวินิจฉัยให้ได้ไหมครับ
ก็จากประวัติที่ฟังมานะฮะก่อนแกอายุประมาณ หกสิบ นะ
ครับ
ถนัดด้านขวาแล้วก็ active
อ่ะ
นะใช้ตีแบดปีนไซต์งาน
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังต้องใช้งานอยู่ซ้ำๆนะฮะและยังหยุดไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้กระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื่อยๆ
อืม
เพราะยังไม่ได้หยุด
ครับ
นะฮะก็เหมือนกับเป็นการเจ็บซ้ำไปซ้ำไปเรื่อยๆนะสมมุติว่ามีกระดูกทับเส้นเอ็นนะฮะเส้นเอ็นก็อาจจะเสื่อมมากขึ้นเอ็นฉีกมากขึ้นนะจากรูเล็กอาจจะกลายเป็นรูใหญ่ได้ก็จริงๆแล้วภาวะปวดข้อไหล่เนี่ยเราเจอที่ห้องตรวจเนี่ยถือว่าเยอะมากนะฮะเป็นอันดับสามถ้าเทียบกับคนที่ปวดเข่าปวดหลังเนี่ยไหล่นี่เป็นอันดับสามนะฮะ
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็มักจะเจอตั้งแต่คนอายุสักสี่สิบปีขึ้นไปนะ
ครับ
สี่สิบปีนี้เราถือว่าเริ่มแก่แล้วนะฮะ
จริงๆก็ยังยังไม่แก่มาก
อ่ะก็คือสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีโรคต่างๆที่เป็นเรื่องของความเสื่อม
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งถ้าในคนหนุ่มสาวยิ่งช่วงช่วงเนี้ย work from home นะฮะก็จะนั่งทำงานหน้าหน้าคอมพิวเตอร์
ครับ
มีปัญหาเรื่องนี้เยอะ Office Syndrome
เป็นเรื่องกล้ามเนื้อ
อืมปวดกล้ามเนื้อตรงสะบักหรือว่ากล้ามเนื้อรอบสะบัก
ครับ
ก็จะมาด้วยการปวดไหล่ได้เหมือนกัน
ซึ่งวิธีการรักษาก็จะแตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับถ้าโรคอะไรที่มันเป็นแล้วก็หายภายในเวลาสั้นๆเนี่ยก็มักจะไม่ต้องรักษาอะไรที่ซับซ้อนนะแต่ถ้าเป็นเรื้อรังเนี่ยคุณหมอแนะนำว่าคงต้องหาสาเหตุนะครับ
อาการปวดเรื้อรังของผมเนี่ยเป็นมาหลายปี จำได้ว่าตอนช่วงนอนคืนเนี่ยมันจะมีอาการปวดร้าวลงไหล่ ไม่ทราบจะรักษายังไงนะฮะ ไปทำทุกวิถีทางแล้ว ตั้งแต่กายภาพคลายเส้น ฝังเข็ม ทานยาคลายกล้ามเนื้อ ก็ไม่บรรเทาฮะ เป็นๆหายๆ
อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าเขาได้รักษาหลายวิธีแล้วฮะอาจารย์กอ
เป็นมานานอ่ะ
ใช่ฮะเขาบอกว่าทั้งกินยากายภาพ
มีฝังเข็มแล้ว
รู้สึกฝังเข็มด้วยนะฮะถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อธรรมดาเนี่ยเอาพวกนี้เอาอยู่
จะต้องดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับเอาอยู่
ครับ
step ต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือเราต้องนัดคนไข้มาตรวจ
ไปดูก่อน
มาดูก่อนเพราะว่าการตรวจร่างกายเนี่ยสำคัญนะฮะ
ครับ
ถ้าเราสงสัยภาวะที่มีภาวะกระดูกทับเส้นเอ็นฉีก
ครับ
คงจะต้องตรวจเพิ่มเติมปัจจุบันก็มีการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ ไอ เขาเรียกว่าเป็น แม่เหล็กนะครับเอ็กซเรย์แม่เหล็กคนไข้จะต้องเข้าไปในอุโมงค์นะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถจะเห็นตัวเส้นเอ็นเห็นกระดูกอ่อนเห็นทุกอย่างครบ
ครับ
นะครับ
ทีนี้หลังจากได้รับการวินิจฉัยแล้วตรวจร่างกายแล้วเอ่อ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ แล้วพบว่าถ้ามีเส้นเอ็นฉีกขาดจริงๆลักษณะอาการที่มาเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ เอ่อเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะ
ครับ
คือกลุ่มแรกคือไปตามวัย นะอายุมากขึ้นเอ็นก็จะเริ่มเสื่อมหรือถ้ามีกระดูกทับเส้นมีการเสียดสีเอ็นก็จะค่อยๆเปื่อย
ครับ
มันจะเปื่อยก่อนนะฮะแล้วค่อยขาด
ครับ
อันนี้คือไปตามวัยนะหรือจากการใช้งาน overuse โดยเฉพาะพวกที่ต้องใช้แขนยกที่สูงหรือว่าออกกำลังกายเช่น
ครับ
ตีเทนนิสเล่นกอล์ฟนะฮะตีแบดพวกนี้ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงมากขึ้น
ตีแบต ครับ
อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่เกิดจากอุบัติเหตุ
อ่า
เช่นไปล้มหรือว่าไปกระชากอะไรแรงๆนะฮะซึ่งเอ็นที่มันอาจจะเริ่มเสื่อมอยู่แล้วมันก็ทำให้มันขาดได้ที่เด่นมากคือมักจะปวดกลางคืน
ครับ
ที่เจ็บกลางคืนเยอะกว่าเนี่ยเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราไม่ได้ขยับเพราะฉะนั้นจะมีเลือดนี่มาคั่งบริเวณรอบข้อไหล่เยอะ
อ๋อครับอาจารย์จะมีปวดทั้งทั้งตอนช่วงใช้งานแล้วก็กลางคืนนอนก็ปวดด้วย
นะ ใช่ช่วงใช้งานแต่เขาจะเน้นมากคือปวดกลางคืนบางคนมาหาเราเพราะว่าไม่ได้นอนเลยมาหลายวัน
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนนอนนี่จะปวดมาก
ครับนอกจากอาการปวดมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
นะครับ นอกจากปวดแล้วก็จะอาจจะพบภาวะข้อไหล่ติดรวมด้วยได้เพราะว่าเวลาที่ปวดเขาจะใช้น้อยลงเช่นยกแขนเนี่ยแขนจะไม่ชิดหูนะฮะอันคือเกาหลังไม่ถึง
ครับ ให้หลังไม่ได้
อ่าไพ่หลังไม่ได้หรือบางครั้งขยับอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กเพราะว่ามักจะพบร่วมกับภาวะที่มีกระดูกงอก
อืม ครับ
จากหลังคา
ครับ
ข้อไหล่เรามันจะมีหลังคาคลุมอยู่
ครับ
นะพอดีกระดูกงอกพวกนี้มันจะถูกับเส้นเอ็นจะเกิดเสียงได้โดยเฉพาะเวลาที่เราหมุนแขนจนไม่สามารถจะยกแขนได้
มันสีกัน อ่า
บางคนยกไม่ขึ้นเลยครับยกไม่ขึ้นอันนั้นคือเป็นเยอะมาก
ครับ หลังจากนั้นเรารักษายังไงได้ครับ
ถ้าเป็นจากการเจ็บสะสมเนี่ยเอ็นหัวไหล่ถ้ารูขนาดไม่ใหญ่นะฮะ
ครับ
นะครับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเขาอาจจะให้ลองลดกิจกรรมดูถ้าใครทำได้นะฮะลดการใช้งานนะครับทานยา
การใช้งาน ครับ ครับ
อีกอันนึงที่ได้ผลได้ดีเลยนะแต่คนไข้มักจะกลัวคือการฉีดสเตียรอยด์นะครับพอฟังชื่อสเตียรอยด์เราก็จะกลัวเพราะว่าเคยมีการโปรโมทว่าสเตียรอยด์กินเข้าไปแล้วจะมีผลกับนู่นนี่นั่นระบบนะแต่ว่าการใช้สเตียรอยด์ตามข้อบ่งชี้
อันตราย
ฉีดถูกวิธีนะครับเป็นการรักษามาตรฐานทั่วโลก
ครับ
นะครับแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีนะ
เมื่อไหร่ผมควรที่จะไปผ่าตัดครับ
คือถ้ารักษาทุกวิธีแล้วไม่ดีขึ้นนะอันนี้คือข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด
อ่า
นะครับถ้ากลุ่มที่เป็นจากอุบัติเหตุนะครับล้มมาแล้วเอ็นฉีกกลุ่มนี้เราแนะนำว่าควรจะรีบผ่า
ครับ
นะเพราะว่าการปล่อยไว้เอ็นมันจะหด
ครับ
นะครับแต่กลุ่มที่เป็นเหมือนเคสนี้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นลักษณะที่เจ็บสะสมนะเคสพวกนี้ถ้าเกิดว่ารักษามานานแล้วนะฮะอย่างเช่นเท่าที่เล่ามาเนี่ยน่าจะเกินหกเดือน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รักษาทุกวิธี มาแล้วอันนี้เขาเรียกมีการล้มเหลวของการรักษาแบบอนุรักษ์นิยม
ครับ ครับ
อันนี้คือข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด
อนุรักษ์นิยมก็คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนั่นแหละ
ใช่ไม่ผ่าตัดก็ประกอบด้วยกายภาพกินยาฉีดยานู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ แล้วมันไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลอันนี้คือสุดทางแล้ว
ครับ
นะครับไปต่อไม่ได้อันนี้คือข้อบ่งชี้ที่ต้องผ่าตัดการผ่าตัดในอดีตเราใช้วิธีเปิดแผล
ครับ
แผลใหญ่นะครับคนไข้ก็มีโอกาสที่จะนอนโรงพยาบาลนานเสียเลือดเยอะนะครับแล้วก็พักฟื้นการใช้งานกลับมาช้า
พักฟื้นช้า ครับ
ปัจจุบันเราใช้วิธีการผ่าตัดแบบสองกล้อง
ครับ
นะฮะเขาเรียก keyhole surgery นะครับ
อ๋อการผ่าตัดสองกล้องเหรอครับมันมีวิธีการยังไงฮะคุณหมอพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
การผ่าตัดก็คือเราจะส่องกล้องเข้าไปกล้องจะขนาดเล็กๆประมาณสี่มิลลิเมตรนะฮะ ส่องเข้าไปเสร็จเราก็จะไปมองหาว่าตรงไหนเป็นสาเหตุ
ครับ
ถ้ามีกระดูกงอกเราจะเจียให้เรียบ นะฮะแต่ถ้ามีเอ็นฉีกเราก็จะทำการเย็บนะดึงเส้นเอ็นกลับเข้าที่
อาจารย์จะเย็บผ่านกล้องผ่านรูเล็กๆอันนั้น
เย็บผ่านกล้องใช่ครับรูหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า มิลครับผลการรักษาก็ค่อนข้างดีนะครับแผลเล็กนะเจ็บน้อยเสียเลือดน้อยอยู่โรงพยาบาลสั้น
ครับ
นะครับการฟื้นตัวก็จะไวกว่า
แล้วหลังการผ่าตัด ผลจะดีขึ้นแค่ไหนครับจะหายขาดเลยหรือเปล่าครับ
ผลลัพธ์ในการรักษาเนี่ยคุณหมอคิดว่าอยู่ที่ว่าความรุนแรงของโรคที่เขาเป็นนะฮะ ถ้าเขามาเร็ว นะฮะยังเป็นไม่เยอะเอ็นฉีกรูเล็ก
ครับ
พวกนี้เย็บง่ายครับแล้วก็ฟื้นตัวไว นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไว้จนเอ็นฉีกรูขนาดใหญ่เอ็นเนี่ยเวลาขาดมันไม่อยู่กับที่นะฮะหมอกร
ครับ
มันจะค่อยๆหดไปเรื่อยๆเหมือนหนังสติ๊กใช่
มันเหมือนหนังสติ๊กยืดออกไป
มันจะหดกว้างกว้างขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้าเอ็นรูใหญ่ก็จะมีความตึงมากนะครับการเย็บก็ต้องใช้อุปกรณ์มากขึ้นการฟื้นตัวก็จะช้าขึ้นถ้าเกิดรูเล็กเนี่ยหลังผ่าตัดเราก็ต้องคล้องแขนไว้นะประมาณเดือนหนึ่งสี่สัปดาห์นะถ้ารูขนาดกลางเนี่ยก็ประมาณหกสัปดาห์
ครับ ครับ ครับ
ถ้าใหญ่มากก็ประมาณแปดสัปดาห์ก็จำว่าสี่ หก แปด
อ่า
อันนี้คือ นับเฉพาะเวลาที่คล้องแขน
เฉพาะแค่ห้อยแขนอ่าครับ
นะหลังจากคล้องแขนเสร็จเนี่ยเราต้องให้ทางทีมกายภาพ
ครับ
ช่วยดูแลเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูฝึกให้กล้ามเนื้อแข็งแรงยกแขนสูงได้แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อ โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะ เฉลี่ยเนี่ยคุณหมอว่าประมาณหกเดือนได้
หกเดือน
หกเดือนถึงเก้าเดือนเพราะฉะนั้นคุณหมอคิดว่าอย่าปล่อยให้มันฉีกเป็นรูใหญ่เลย
ครับ
นะ
หลังผ่าตัดเสร็จแล้วผมต้องใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหนครับที่จะกลับไปเล่นกีฬาตีแบดเหมือนเดิมครับ
สำหรับในในเคสเนี้ยครับหลังจากการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าพักฟื้นนานครึ่งปีถึงเก้าเดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
เขาจะสามารถกลับไปเล่นแบดได้ไหมครับหรือว่าเล่นได้ดีแค่ไหนครับ
มันจะต้องประกอบด้วยสองส่วนคือคุณหมอเนี่ยผ่าตัดอย่างดีที่สุดแล้ว
ครับ
ซ่อมให้อย่างดีที่สุดแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของคนไข้
เป็นฝีมือคนไข้ด้วย
ใช่คนไข้ต้องมีวินัยครับ
ครับ
นะฮะคนไข้ต้องปฏิบัติตามมีวินัยขยันกายภาพบำบัด
อ่า
โดยทั่วไปแล้วผลลัพธ์ก็จะดีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเอ็นรูขาดไม่ใหญ่หกเดือนนะครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ารูขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะต้องเก้าเดือนถึงหนึ่งปี
อ่าที่จะกลับไปตีแบดได้อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
หลังผ่าตัดแล้วผมจะต้องระมัดระวังดูแลการใช้ไหล่อย่างไรบ้างครับ
หลังจากการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยนะฮะเราคงต้องระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก
ครับ
นะครับถ้าคนไข้มีสภาพเส้นเอ็นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ
ครับ
หรือว่ารูฉีกขนาดใหญ่คุณหมอแนะนำว่าควรจะต้องลดกิจกรรมเพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็นแผลมาแล้ว
อ่า
นะการที่เรากลับไปใช้หนักเหมือนเดิมเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะฉีกซ้ำที่เดิม
ครับ
นะครับเล่นได้อาจจะเล่นไม่หนัก
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าคนไข้สภาพยังดีมากเส้นเอ็นคุณภาพโอเค
อ่า ครับ
คุณหมอคิดว่าก็เล่นได้
กลับไปใช้งาน
นะครับแต่ว่าตอนก่อนเล่นอาจจะต้องมีการวอร์มร่างกายฝึกกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
นะให้ดีก่อนที่จะเล่นครับ
ครับผมสำหรับผู้ที่มีปัญหาในด้านหัวไหล่นะครับเหมือนเคสเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็แนะนำให้มาพบแพทย์เฉพาะทางนะครับกับโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกและข้อข้อดีมีสุขนะครับทางเรามีทีมหมอกระดูกเฉพาะทางครบทุกสาขานะครับโดยเฉพาะในด้านหัวไหล่และก็เวชศาสตร์การกีฬานะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะติดตามความรู้นะครับการดูแลตัวเองกับทางทีมงานของเรานะครับโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกและข้อข้อดีมีสุขนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นข้างล่างตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะ เค ดี เอ็ม เอส
สร้างพลังให้ทุกการเคลื่อนไหว
สร้างพลังให้ทุกการเคลื่อนไหว